สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขอนำเสนอคลิปที่มีชื่อว่า เมื่อจักรวาลเป็นมากกว่าที่เราคิด เมื่อเราพูดถึงจักรวาลหลายคนอาจจะนึกภาพของดวงดาวนับล้านล้านดวง ที่เรียงรายทอดยาวในห้วงอวกาศที่เวิ้งว้างและห่างไกล บางคนอาจจะมองเป็นแค่กฎของธรรมชาติที่ถูกกำหนดไว้ แต่คุณเคยสงสัยไหมคะ ว่าจักรวาลจริงๆแล้วคืออะไร แล้วสำคัญกับมนุษย์มากแค่ไหน และถ้าจักรวาลไม่ได้เป็นแค่สิ่งที่เรามองเห็น แต่เป็นพลังที่เชื่อมโยงทุกสิ่งเข้าด้วยกันแล้วอยู่กับเราตลอดเวลาจะเป็นอย่างไร มีคนเชื่อว่าจักรวาลสามารถนำทางเราดึงดูดสิ่งที่เหมาะสมเข้ามาในชีวิต หรือแม้แต่ส่งคำตอบให้เราในวันที่เราสับสน คุณเคยเจอเหตุการณ์บางอย่างที่เหมือนกับว่าจักรวาลนั้นกำลังสื่อสารกับคุณไหมคะ แล้วคุณคิดว่าเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่เรื่องบังเอิญ โดยคลิปนี้นะคะ เราจะพาคุณไปสำรวจจักรวาลในหลายมิติ ทั้งในแง่ของวิทยาศาสตร์ ปรัชญา จิตวิญญาณ เพื่อทำความเข้าใจในแง่มุมที่คุณอาจจะไม่รู้มาก่อน บางทีคุณอาจจะเห็นจักรวาลในมุมมองที่เปลี่ยนไป แล้วเริ่มรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่อยู่รอบตัวเรา แล้วคุณจะค้นพบว่าจักรวาลนั้นอาจเป็นมากกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ค่ะ มาดูมุมมองแรกนะคะในเชิงวิทยาศาสตร์ คาร์ล เซแกน นักดาราศาสตร์ชื่อดังกล่าวว่า พวกเรานั้นเป็นธุลีแห่งดวงดาว ซึ่งหมายความว่าทุกอะตอมในร่างกายของมนุษย์เคยเป็นส่วนหนึ่งของดวงดาวที่ลุกโชน เมื่อหลายพันปีก่อน หลังจากที่จักรวาลถือกำเนิดจากเหตุการณ์บิ๊กแบง จุดเริ่มต้นของทุกสิ่งในจักรวาล และจากพลังงานที่เกิดขึ้นในบิ๊กแบง อนุภาคกลายเป็นอะตอมแรกสุด คือไฮโดรเจนและฮีเลียม ต่อมาเมื่ออะตอมเหล่านี้รวมตัวกันด้วยแรงโน้มถ่วง จึงก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ ภายในดาวเหล่านี้เกิดกระบวนการซึ่งสร้างธาตุต่างๆ เช่น คาร์บอน ไนโตรเจน ออกซิเจน และเหล็ก เมื่อดาวขนาดใหญ่ที่ทรงพลังถึงจุดสิ้นสุด จึงระเบิดออกเป็นซูเปอร์โนวา ซึ่งกระจายธาตุเหล่านี้ไปทั่วจักรวาล ทั้งกาแล็กซีและร่างกายของเราล้วนเกิดจากเศษซากของดวงดาวเหล่านี้ ซึ่งได้นำพาแร่ธาตุต่างๆ มาหล่อหลอมเป็นสิ่งมีชีวิต แม้แต่ DNA ของมนุษย์เองก็ล้วนประกอบขึ้นจากองค์ประกอบที่เคยเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล ทุกเซลล์ในร่างกายของมนุษย์นั้นสร้างขึ้นจากธาตุที่มีต้นกำเนิดจากดวงดาว เราอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่าอะตอมในตัวเราเคยอยู่ในมหาสมุทร ภูเขา หรือแม้แต่ส่วนหนึ่งของดาวฤกษ์ที่ห่างไกล นักวิทยาศาสตร์หลายคนเชื่อว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลก็เป็นส่วนหนึ่งของเรา เพราะธาตุที่มาประกอบเป็นร่างกายของมนุษย์นั้นมาจากที่เดียวกัน การศึกษาของนักวิทยาศาสตร์ไม่เพียงแค่สะสมข้อมูลใหม่ๆ แต่ยังเกี่ยวข้องกับการขยายความเข้าใจ และพัฒนาทฤษฎีที่มีอยู่แล้ว เช่น รูหนอน หลุมดำ หรือการขยายตัวของจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุด นักฟิสิกส์ในปัจจุบันกำลังสำรวจแนวคิดใหม่ๆ เช่น ทฤษฎีพหุจักรวาล และฟิสิกส์ควอนตัมที่ศึกษาธรรมชาติของอนุภาคเล็กที่สุด ซึ่งอาจช่วยไขความลับของเวลาและอวกาศ รวมถึงการค้นหาความจริงเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวที่อาจมีอยู่ในจักรวาล นักวิทยาศาสตร์ยังคงพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ ไม่หยุดเรียนรู้เพื่อขยายขอบเขตความรู้ และเปิดประตูสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ในอนาคต งานด้านวิทยาศาสตร์นี้ถือว่าเป็นความท้าทายของมนุษย์ในการทำความเข้าใจและควบคุม สิ่งที่ดูเหมือนจะกว้างที่สุด ใหญ่ที่สุดจนไม่มีขอบเขตที่สิ้นสุด และที่สำคัญซับซ้อนที่สุดด้วย คราวนี้เรามาดูมุมมองในเชิงเทวนิยมกันดูนะคะ เป็นเรื่องของความศรัทธาเกี่ยวกับเทพเจ้า ในหลากหลายวัฒนธรรมเนี่ย จักรวาลไม่ได้เป็นเพียงความว่างเปล่า แต่เป็นแหล่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ และเป็นที่พำนักของเหล่าทวยเทพ ผู้มีบทบาทสำคัญในการคุ้มครองและรักษาสมดุลของสรรพสิ่ง บางคนมองว่าเทพเจ้านั้นเป็นพลังงานชั้นสูงที่อยู่เหนือมนุษย์ และเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของจักรวาล เช่นเดียวกับเทพเจ้ากรีกที่พำนักอยู่บนยอดเขาโอลิมปัส หรือเทพแห่งดวงอาทิตย์ของอียิปต์โบราณ ที่เป็นตัวแทนของพลังจักรวาลที่หล่อเลี้ยงโลก ในปรัชญาตะวันออกเองก็มีแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องของพลังจักรวาลนะคะ แล้วก็ได้รับการกล่าวถึงอย่างกว้างขวางด้วย มนุษย์นั้นสามารถเชื่อมต่อกับพลังเหล่านี้ได้ ผ่านการทำสมาธิสวดมนต์ หรือแม้แต่การเข้าถึงพลังงานสูงสุดที่เป็นต้นกำเนิดของชีวิต มีผู้ศรัทธามากมายที่เชื่อว่าเทพเจ้าเนี่ยไม่ได้เป็นเพียงตัวตนที่มนุษย์สร้างขึ้นมา หากแต่ว่าเป็นพลังงานหรือข้อมูลที่ถูกส่งมาจากมิติอื่นที่สูงกว่ามิติของมนุษย์ บางคนเนี่ยสามารถสัมผัสพลังเหล่านี้ได้ อาจจะผ่านมาทางนิมิต ความฝันหรือกระแสจิตที่เกิดขึ้นจากการที่เขาจิตใจสงบ แล้วก็เปิดรับค่ะ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดคือความศรัทธา ความศรัทธาเนี่ยเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ในการที่เชื่อมโยงมนุษย์เข้ากับจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้ว่าจะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์มายืนยัน แต่ประสบการณ์ทางจิตวิญญาณที่เกิดขึ้นกับผู้ศรัทธาหลายคนพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าเราเปิดใจรับพลังงานสูงสุด สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตที่ดีขึ้นได้ ในหลายวัฒนธรรมเชื่อว่าจักรวาลนั้นเต็มไปด้วยพลังงานชั้นสูง ซึ่งไม่ได้จำกัดอยู่ในรูปของเทพเจ้าเท่านั้น ยังรวมไปถึงเทวดานางฟ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่น ๆ ที่ช่วยรักษาความสมดุลของจักรวาล คุ้มครองมนุษย์ แล้วนำทางให้เดินไปบนเส้นทางที่ถูกต้อง เมื่อมนุษย์เผชิญกับความทุกข์หรือเผชิญปัญหาที่เกินกำลัง พวกเขามักจะแหงนมองท้องฟ้า สวดมนต์หรือว่าขอพรเพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานชั้นสูง ในบางความเชื่อ สถานที่สถิตของเหล่าทวยเทพ เทวดาและนางฟ้า ก็คือสวรรค์เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือโลกมนุษย์ และถ้าหากว่าเราจะมองในภาพที่กว้างกว่านั้น บางคนเชื่อว่าสวรรค์ก็คือจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยพลังงาน ความบริสุทธิ์ พลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ คราวนี้เรามาดูมุมมองของจักรวาลในแง่ของดาราศาสตร์ และโหราศาสตร์กันค่ะ ตั้งแต่อดีตมนุษย์มีการสังเกตการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ ดาวเคราะห์ และกลุ่มดาวต่างๆ เพื่อศึกษาธรรมชาติรอบตัว ซึ่งได้กลายเป็นเครื่องมือที่สำคัญในการอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ เช่น การเปลี่ยนฤดูกาล การขึ้นลงของน้ำทะเล และปรากฏการณ์ทางฟากฟ้าอื่นๆ เหตุการณ์เหล่านี้มักถูกตีความว่าเป็นสัญญาณจากพลังเหนือธรรมชาติที่มีผลกระทบต่อชีวิตมนุษย์ จากการสังเกตนี้เองทำให้มนุษย์ในสมัยโบราณ เริ่มสร้างระบบในการวัดเวลาและจัดระเบียบกิจกรรมต่างๆ ซึ่งรวมถึงการพัฒนาปฏิทินแล้วก็การใช้เรื่องของระบบของจักรวาลนั้นเป็นเครื่องมือในการกำหนดวันและเวลา การโคจรของดวงดาว และการปรากฏของพระอาทิตย์และพระจันทร์ ก็มีผลต่อการกำหนดกิจกรรมต่างๆของมนุษย์ เช่นเรื่องของการเกษตร การเดินทางตลอดจนถึงพิธีกรรมทางศาสนา ทางด้านโหราศาสตร์นะคะ มีการเอาความเชื่อมโยงของการเคลื่อนที่ของดวงดาว กับการทำนายอนาคตของมนุษย์ ทายลักษณะบุคลิกภาพที่เรียกว่าดวงชะตาหรือดวงเฉพาะตัว ขึ้นอยู่กับวันเวลาที่เกิด ซึ่งสัมพันธ์กับการโคจรของดวงดาวในระบบสุริยะ หรือแม้แต่การเคลื่อนที่ของดวงดาวในกลุ่มดาวต่างๆ เช่นการใช้กลุ่มดาวนะคะ เป็นตัวแทนของราศีทั้ง 12 ราศีตามเดือนที่เราเกิด การเปลี่ยนแปลงการเดินของดวงดาว หรือที่เรียกว่าการโคจรของดวงดาว จึงมีบทบาทสำคัญในการที่จะนำทางชีวิต ตีความด้านโชคชะตาของมนุษย์ โหราศาสตร์จึงเป็นศาสตร์ที่เชื่อมโยงจักรวาลและชีวิตมนุษย์เข้าไว้ด้วยกัน ทำให้เรานั้นรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราก็มีพลังบางอย่างอยู่เบื้องหลัง มีจักรวาลซึ่งอยู่บนฟ้าเหมือนที่เขาบอกว่าข้างบนเป็นอย่างไรข้างล่างก็เป็นอย่างนั้น คำพูดนี้เหมือนกับว่าเป็นการเปรียบเทียบข้างบนคือจักรวาลที่จะควบคุมอนาคตชีวิตของมนุษย์ก็คือโลกมนุษย์ที่อยู่ข้างล่าง เป็นเหมือนลักษณะของการลิงก์ถึงกันนะคะ เป็นการเชื่อมโยงกันอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะว่าบางครั้งนะคะ เราจะรู้สึกว่าโหราศาสตร์เนี่ยอาจจะเหมือนเรื่องของสถิติ แต่ว่าการเก็บสถิติในเรื่องของโหราศาสตร์เนี่ยมีความแม่นยำในบางคนนะคะ ที่ดูแล้วเอ๊ะทำไมตรงกับชีวิตฉัน ลักษณะของฉันเนี่ยวันเวลาที่เกิดนี่ทำไมถึงตรงแบบนี้นะคะ คือเหตุผลที่เหมือนกับว่าจักรวาลคือ backup ของเราอีกทีหนึ่งนะคะ โดยมุมมองของทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์นะคะ ก็เป็นเรื่องของเหตุผลเฉพาะบุคคลนะคะ ที่เขามีความเชื่อในทางมุมมองนี้ ส่วนมุมมองต่อไปนะคะ เราจะไปรู้จักในมุมมองของปรัชญาและศาสนาค่ะ มุมมองนี้นะคะเขาก็มองเป็นเรื่องของการค้นหาคำตอบ เป็นเรื่องของการตั้งคำถามของการดำรงอยู่ของจักรวาล แล้วเป็นเรื่องของมนุษย์นะคะ ว่าเราควรจะทำยังไงบทบาทของมนุษย์ และความสัมพันธ์กับจักรวาล เขามองว่าเป็นเรื่องของกระแสแห่งเหตุและผล เป็นเรื่องของปัจจัยด้วยที่เชื่อมโยงกัน ทุกสิ่งดำรงอยู่และเปลี่ยนแปลงไปตามกฎแห่งเหตุผล ไม่มีสิ่งใดเป็นอิสระจากกัน แล้วก็ไม่มีสิ่งใดนั้นคงอยู่โดยลำพัง ดังนั้นปรากฏการณ์เนี่ยนะคะ ก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวที่สัมพันธ์กัน เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิต ดังนั้นในมุมมองนี้การเข้าใจจักรวาลจึงไม่ใช่เพียงแค่การเฝ้ามองสรรพสิ่งจากภายนอก แต่เป็นการย้อนคืนสู่ภายในเพื่อเข้าใจจิตใจของเรา เพราะเขามองว่าภายในภายนอกก็ไม่ได้แยกจากกัน แต่เป็นเงาสะท้อนซึ่งกันและกัน ในการที่จะได้รู้จักจักรวาล เราก็จะต้องรู้จักกับตัวเอง และเมื่อเข้าใจตัวเอง เราก็จะเข้าใจจักรวาล ดังนั้นมุมมองนี้คือแนวคิดที่ไม่สิ้นสุด และมุมมองสุดท้ายที่เราจะนำมาเสนอสำหรับวันนี้นะคะ ก็คือมุมมองทางด้านจิตวิญญาณค่ะ เพราะมุมมองนี้เขามองว่าจักรวาลนั้นไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่า หรือว่าเป็นกลุ่มแสงดาวตามฟากฟ้าที่เรามองเห็น แต่ว่าเป็นสนามพลังงานที่มีชีวิตแล้วสามารถตอบสนองต่อการกระทำของเราได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หรือทำสิ่งใด จักรวาลก็จะสะท้อนพลังงานที่เราส่งออกไปกลับมาหาเราเสมอ เมื่อเราตระหนักถึงตัวตนที่แท้จริง แล้วก็เริ่มพัฒนาทางจิตวิญญาณ เราจะสามารถเชื่อมโยงกับจักรวาลในระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น สิ่งนี้นะคะไม่ได้เกิดจากการศึกษา หรือว่าฝึกฝนทางปัญญาเท่านั้น แต่เกี่ยวข้องกับการปลดปล่อยตัวเองจากอัตตาและมายาคติที่จำกัดตัวเรา การตื่นรู้เกิดขึ้นเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติ เมื่อจิตของเรานั้นยกระดับขึ้น จักรวาลจะส่งพลังงานที่ละเอียดอ่อนมากขึ้นให้เราเข้าถึง ในมุมมองนี้นะคะ ก็มีหลักการหรือว่าทฤษฎีที่สำคัญด้วยเช่นกันนะคะ ที่จะทำให้มนุษย์ได้เล็งเห็นนะคะ ถึงการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการเชื่อมต่อกับจักรวาลกับจิตวิญญาณภายใน นั่นก็คือทฤษฎีแห่งการสั่นสะเทือน และกฎแห่งแรงดึงดูด ซึ่งเป็นทฤษฎีหรือกฎที่บอกว่าพลังงานที่เราส่งออกไปจะสะท้อนกลับเข้ามา หากเราคิดและรู้สึกในทางบวก จักรวาลก็จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าหากว่าเรานั้นมีพลังงานลบ ปัญหาเหล่านั้นนะคะ ก็จะกลับมาหาเราด้วยเช่นกัน การกระทำเล็กๆน้อยๆของเราเนี่ยสามารถส่งผลกระทบอย่างมหาศาลได้ตามทฤษฎีผีเสื้อขยับปีกที่บอกว่าการกระทำที่เล็กที่สุดของเราที่เราคิดไม่ถึงหรอกอาจจะส่งผลไปยังสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ เช่น เมื่อเราแสดงความเมตตา และปล่อยคลื่นพลังบวก เรามีจิตใจที่สงบ ส่งไปยังคนรอบข้าง พวกเขาจะรับรู้ถึงพลังเหล่านี้ และเชื่อไหมคะว่าพวกเขาก็จะส่งพลังงานดีๆเหล่านี้ไปยังผู้อื่นด้วย ซึ่งนั่นเท่ากับเป็นการสร้างแรงสั่นสะเทือนที่เชื่อมโยงทุกสิ่งในจักรวาล ดังนั้นการพัฒนาจิตวิญญาณของเราไม่ใช่แค่การปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่ว่ายังส่งผลต่อโลกทั้งใบ จักรวาลคือกระจกที่สะท้อนพลังงานจากภายในของเรา ทุกความคิดการกระทำของเราไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ว่ายังส่งคลื่นพลังงานไปยังทั่วจักรวาลด้วย จากมุมมองที่เรานำเสนอนะคะ จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะเคลื่อนไหวไปในทิศทางใด ทั้งกายภาพหรือจิตใจ ทุกคนก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล เราไม่สามารถหลุดพ้นจากจุดเชื่อมโยงนี้ได้ ดังนั้นทุกสิ่งที่เราเป็นจักรวาลก็เชื่อมโยงกับทุกเรื่องราวในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสังคม การเมือง เศรษฐกิจ ธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม ซึ่งทุกสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นและก็ส่งผลถึงกันอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ทฤษฎีสัมพันธภาพของไอน์สไตน์ยืนยันถึงการเชื่อมโยงของทุกสิ่งในจักรวาล โดยที่เวลาและอวกาศก็ไม่ได้แยกจากกัน แต่ว่าเชื่อมโยงกันและส่งผลถึงกันในทุกมิติ จักรวาลไม่ได้เป็นแค่แรงบันดาลใจให้กับมนุษย์ แต่เป็นเสมือนแหล่งพึ่งพาทางจิตใจสำหรับบางคน การเชื่อในพลังจักรวาลช่วยทำให้รู้สึกถึงการสนับสนุน หรือว่าความแข็งแรง ความเข้มแข็งในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอ การที่เชื่อว่าจักรวาลส่งพลัง หรือโอบกอดเรา ก็เป็นเสมือนว่าเรามีใครสักคนนะคะ ร่วมเคียงข้างเราตลอดเวลาคอยที่จะสนับสนุนให้เราอยู่ตลอด ขณะที่บางคนมองในลักษณะของเชิงเปรียบเทียบ เพื่อเตือนตัวเองถึงความไม่เที่ยง เช่นเดียวกับดวงดาวที่มีเกิดและดับ หรือธรรมชาติที่มีทั้งกลางคืนกลางวัน ทุกสิ่งมีจุดเริ่มต้น จุดสิ้นสุด มุมนี้สะท้อนให้เห็นว่าชีวิตนั้นไม่มีอะไรแน่นอน เราควรใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่าในปัจจุบัน และจักรวาลยังเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไปได้ที่ไม่สิ้นสุด เหมือนกับสัญลักษณ์ของ Infinity สะท้อนถึงความเป็นไปได้ ซึ่งจริงๆแล้วในชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยจริงๆไร้ขีดจำกัดเช่นกัน ถ้ามองมุมนี้นะคะ ก็ช่วยให้เรานั้นกล้าฝัน กล้าที่จะลงมือทำ กล้าที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง เมื่อเราหลับตาและพิจารณาลึกๆเนี่ยเราจะพบว่าทุกอนูในตัวเราทุกส่วนของความเป็นมนุษย์ไม่สามารถแยกออกจากจักรวาลที่ยิ่งใหญ่ได้ เราคือส่วนหนึ่งของจักรวาล และจักรวาลก็คือแหล่งความรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มนุษย์นั้นสามารถเข้าถึงได้ เราสามารถหยิบยกความรู้นั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากการที่มีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงแบบไม่สิ้นสุดของจักรวาล แล้วคุณล่ะคะ เคยมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าจักรวาลกำลังสื่อสารกับคุณหรือไม่ เคยได้รับสัญญาณบางอย่างที่ทำให้แน่ใจว่า คุณไม่ได้เดินเดียวดายในเส้นทางนี้หรือเปล่า หากมีเรื่องราวที่อยากแบ่งปัน เชิญเล่าสู่กันฟังนะคะ บางทีประสบการณ์ของคุณอาจจะเป็นกุญแจที่ช่วยเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับใครอีกหลายๆคนค่ะ เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในทุกๆวันค่ะ ขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีนะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing หรือพลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ